ช็อปใหม่ที่เซ็นทรัลเวิลด์เลยครับใจกลางเมือง แล้วก็วันนี้มี Guest Girl ท่านใหม่ด้วยใช่พี่ชมพู่อารยาครับ
เออ สวยไหม
สวยมากเลยครับ แล้ววันนี้แบบเมื่อกี้นั่งดูแฟชั่นโชว์ในงานเพลินมาก พี่ซิลวี่ก็มาร้องเพลงด้วยครับ
เออผูกพันยังไงบ้างกับแบรนด์นี้
โหแบรนด์นี้ก็จริงๆรู้จักมานานมากๆแล้วครับ เคยซื้อกระเป๋าให้คุณแม่ด้วยครับแบรนด์ Guess ใช่
เก๋ ว่า เอาบอกแฟนๆหน่อยว่านี่ช็อปใหม่เขาเก๋มาเยี่ยมชมกันได้
ใช่ครับฝากแฟนๆนะครับมาเดินช้อปปิ้งกันที่ช็อป Guess ได้เลยนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเปิดใหม่สวยมาก แล้วก็มี item แบบเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายมีนาฬิกาด้วยครับรองเท้าด้วย
ล่าสุด Under the สายเปย์คนหนึ่ง Under the Sea ก็ไม่จบแถมไปประกาศสักดาว่า
อ๋อ อันเดอ
ช่วงนี้ยุ่ง
ใช่ช่วงนี้ยุ่งยุ่ง <laughs> ช่วงนี้ยุ่งยุ่งแล้วก็แบบพยายาม เข้าไปดู TikTok อยู่นะคะว่าเขา live หรือเปล่าแต่ว่าเข้าไปไม่เคยตรงจังหวะที่เขา live เลยครับใช่บางทีไม่บางทีก็แบบเข้าไปแล้วเขาก็วันนั้นไม่ได้เป็น NPC ก็เลยอดเลยอดแกล้งเลย
เราต้องเราวอนขนาดไหนถึงแบบว่า อยากเข้าไปดูเอ็น
วอนขนาดไหนเออก็เข้าไปดูทุกคืน <laughs> แอบเว็บเข้าไปดูทุกคืนแต่ว่าไม่เคยตรงเลยครับ
เออ ชีวิตมันเครียดหรือไงลูกช่วงนี้
ชีวิต <laughs> ชีวิตมันแบบว่าต้องการอะไรผ่อนคลายผ่อนคลายตลกตลก
ที่ไม่ตรงเพราะว่าเราไม่มีเวลาช่วงกลางคืนอย่างเดียวหรอ
เออบางทีเขาแบบเขามาไม่ตรงเวลาครับ
อ่า
อ๋อผิดที่เขา
ใช่ผิดที่เขาเลยบางทีเขาก็มาแบบดึกมากบางทีก็มาแบบช่วงเช้าบางทีก็ช่วงไหนไม่รู้ครับเราแบบส่วนใหญ่จะว่างช่วง3
เออ
4 5 ทุ่มแต่บางทีเขามาดึกกว่านั้นหรือไม่ก็เร็วกว่านั้นเงี้ยแล้วก็ไม่ว่าง
ไม่ในฐานะ ที่เราแบบเปย์เขาเยอะได้ไปนัดแนะกับเขาไหมว่าช่วยมาช่วงให้ตรงกับหนูหน่อยอย่างนี้
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้นัดเลยครับไม่กล้าคุยกับเขา
โอ้ เพราะไหนๆเราก็มีสิทธิ์นะเพราะเราเปย์ไปเยอะมาก
หรอมีสิทธิ์สั่งให้มา live ตอนช่วง
อ่ะลองบอกเขาดูว่าบ้างตอนไหนไหนลองดูดิ
อ๋อ ก็ถ้าพี่พิมพ์ว่างนะครับมา live เวลาที่นุนิวว่างก็จะดีมากเลยครับ
<laughs>
สรุปยอดเปย์เราถึงล้านยังคะเนี่ย
ยังไงถึงหรือเปล่า
<laughs> ผมเก็บเงินไว้ซื้อบ้านดีกว่าไหม
<laughs> อ้าว
โอ้โห
แล้วที่เปย์เขาในนั้นน่ะ
แต่ว่าที่ไปทั้งหมดมันเรียกว่าก็แลกๆกันนะครับ
อ๋อ
ก็วันแรก
อย่าหลุดโบนะหลุดโบนะ
ไม่ถึงล้านครับอย่างมากเท่าไหร่อ่ะอย่างมากก็เกือบเกือบแสนแต่ว่า
โอ้
ไม่แต่ว่าเขาก็ให้เรากลับมาเยอะเหมือนกันครับแลกๆกันเขาให้เรามาเยอะเราเลยให้เขาเยอะด้วยครับ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ อ๋อก่อนหน้านี้คือพี่เขาให้มา
วันผมจะมีเสียแค่แบบวันแรกๆที่เราเปย์เขาที่เขาไม่ได้ยังไม่ได้มาเปย์เรากลับครับแต่หลังจากนั้นเขามาเปย์เรากลับเยอะเลย
เออ เออ โอ้ยเอ็นดู แต่ว่าพอได้เจอ เคมีของเขาเราก็สบายใจใช่ไหมเวลาและ Under the Sea มา
ใช่ หลังจากนั้นก็คือติด TikTok มากเลยครับเข้าไปดูเยอะเลยเข้าไปสิงอยู่ใน TikTok วันๆไม่ทำอะไรเลยครับวันหยุดก็คือไม่นอนกินก็เล่น TikTok
จริงๆหนูควรนอน
เอาจริงๆควรนอนครับแต่แบบนอนดึก
จริงๆหนูควรนอนนะคะ เออ
พอ TikTok มาหลายวันแล้วครับ
เห็นไหมล่ะ
เนี่ย
แล้วเวลาเราก็ยุ่งด้วยไงลูก
ใช่งานก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่นอน
ไหนจะถ่ายงานไหนจะถ่ายหนังถ่ายนู่นนี่นั่นอีก
นั่นเนี่ย ใช่มีเรื่อง festival จำเพลงอีกครับ
โอ้
ถ้าวันไหนเราไม่ได้ดู TikTok เราจะรู้สึกยังไง
มันเหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งครับอย่างแบบ คืนนึงอ่ะ คือช่องที่ดูเป็นปกติเขาไม่มาเลยสักช่องครับแล้วเข้าไปแล้วเคว้งมากเคว้งคว้างแบบ
เขากลัวหนูหรือเปล่าลูก
เขากลัวหนูท้าทายระบบไง
ไหมหรือยังไง
ไม่เราครับเหมือนเขานัดเขาไม่ได้นัดกันหยุดแต่ว่าเขาหยุดแบบไม่ได้นัด
เออ
แล้วก็
ยังไงปกติแล้วหนูดู
เข้าปกติเข้าไปไม่ช่องพี่พิมพ์ก็จะเป็นช่องพี่ลาติมเมดที่แบบเล่นเกมอีกช่องหนึ่งครับแต่วันนั้นแบบเข้าไปแล้วไม่เจอใครเลย
เออ ทำไมมันรู้สึกว่าเป็นเพราะเราหรือเปล่า
เพราะเราไหม ถ้าช่องพี่พิมพ์อาจจะใช่
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่หรอกครับไม่รู้นะเขาอาจจะไม่ว่างครับแต่เข้าไปแล้วแบบไม่เจอใครเลยแล้วมันเหงาอ่ะ
เออ
เขากลัวเราทวงการบ้านหรือเปล่า
เขามีการบ้านมาส่งแล้วนะครับ ใช่แต่ว่าเขาลอกผมมาด้วย เป็นการบ้านที่เราลอกผมมา
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่หนูเหงาคนเดียวเนี่ยแฟนคลับหนูก็เหงาคิดถึงเนี่ยเมื่อวันก่อนมันมีซีนุนิวคิดถึงซีนุนิวมากผ่านเทรน
แฟนคลับก็เหงา
เห็นหรือเปล่า
อ๋อ ก็เห็น
เออ
แวบๆอยู่ครับช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เข้า X บ่อยเพราะว่าอยู่ใน
เห็นไหมล่ะ <laughs> เพราะอยู่ใน TikTok อย่าง
เพราะว่า
<laughs>
เดียว
เราไปอยู่ใน TikTok ไง
TikTok เยอะ
เออ
ใช่ครับแต่เห็นอยู่แต่เมื่อวานก็ มีไปเข้าไปแซวๆอยู่ครับ
ตอนนี้ก็คิดถึงนี้
มัน จะแปลว่าอะไรก็ได้นะครับที่ผมพิมพ์ไปเมื่อวาน
คิดไปว่าอะไร
แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าอะไรไม่บอกครับ
เอา
เอ้า
ให้เขาคิดกันเอาเอง
นี่เราต้องกระจายบ้างนะลูก TikTok X อะไรอย่างเงี้ยเราต้อง
TikTok X
อ๋อช่วงก่อนหน้านี้อยู่
Instagram
X บ่อยแล้วครับช่วงนี้ย้ายมา
เออ
TikTok
<laughs>
วันไหนว่างก็อาจจะมา live อีกครับ
เออเนี่ยชีวิตอย่างเงี้ยมันวุ่นวายหรือว่าแบบไม่ได้นอนมันไม่ได้พักเพราะอะไร
เล่น TikTok
เออ
แล้วก็ไม่ยอมนอนการงานไม่ทำ
อ่ะ
<laughs> ทำอยู่ครับ
รับการ TikTok
<laughs> ทำอยู่ครับทำอยู่
ที่ใครแอบห่วงไหมว่าเตือนว่าเอ้ยเบาๆลงหน่อยมีไหม
อ๋อนี่แต่ป้ากับม้าครับ
อ่ะเห็นไหมล่ะ
ป้ากับม้าบอกเนี่ยนอนบ้างนะไม่ใช่นอนตีสี่ตีห้า
อันนี้เรียกว่า อันนี้ไม่นอนแล้วลูก
อันนี้
เช้านะ
แล้วหนูทำงานกี่โมงตีสี่ตีห้าหนูนอนอ่ะ
<laughs> แบบ อ๋อแต่ว่าถ้านอนตีสี่ตีห้าจะทำออกจากบ้านสายๆเขาจะพอมีเวลานอนครับใช่ก็เลยเลื่อนนอนเช้ามันดูเพลินนะครับเปย์เพลินด้วย
มันซึมลึกใช่ไหมลูกพอเราดู TikTok มันซึม
ใช่มันออกไม่ได้ครับ แล้วแบบดูบางทีถ้าเข้าไปไม่เจอใครก็หาช่องอื่นดูแล้วก็เข้าไป
หาเหยื่อรายใหม่หรือเปล่าลูก
อย่างเงี้ย เข้าไปเปเล่นครับ
เอออุ้ยตาย
อะไรอ่ะ ตอนนี้ TikTok กลัวหนูแล้วนะ
<laughs> อ๋อใช่ครับผมว่ามี acc ที่ไม่ใช่ acc หลักแล้วแบบเติมเหรียญเยอะมากจนมันขึ้นว่า
เออ
เติมเติมไปไม่ให้เติมแล้วเพราะน่าจะเยอะเป็น
เป็น
bot เพราะว่าแบบเติมถี่เกิน
หรอ หนูเติมไว้ดู ไว้เปย์อย่างเดียวเลยจริงเหรอ
เติมไม่เป็น
เลิศ
ขนาดนั้นน่ะ
<laughs> มันสนุกดีครับ
อ่ะเดี๋ยวฝาก account ทุกคนไว้ด้วย
ฝาก account หลักนะครับ acc หลุมไม่บอก
<laughs>
<laughs> แอค
แต่ว่าเปย์เยอะแน่นอน
account <laughs> ใช่ครับไปฉ่ำเลย acc หลักก็คือ @นุนิว
เออ
อะไรแล้วนะ @นุนิวมี underscore ไหมไม่แน่ใจครับแล้วก็ CWR ครับ
อ่ะฝากไว้เดี๋ยวเขาไปฝาก เดี๋ยวแฟนๆเขาไปฝาก account ให้นุนิวเปย์ด้วย
อ๋อแล้วก็ถ้าผมมา live ฝากมาเปย์ผมด้วยนะครับ
<laughs> โอเค
เรียบร้อย
ขอบคุณสายเปย์ลูก
<laughs> หมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
นะอินเสิร์ตนะคะ
ครับ